สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับวันนี้ มาดูกันว่าเครื่องโดนน้ำเวลาชาร์จเป็นยังไงนะครับเสียบชาร์จเข้าไปปุ๊บไฟจะดับ นี่ก็คืออาการ โดนน้ำมานะ วิธีการ แรกก็คือต้องแกะมาดูก่อนว่า โดนเยอะไหม คืออย่าไปเสียบชาร์จคาไว้นะครับตัวชาร์จจะพังบ้างอะไรบ้าง อาการชาร์จไม่เข้า พอเสียบปุ๊บไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าตัวชาร์จไม่มีตัววัด แต่ถ้ามาถึงช่างแล้วจะมีที่วัดว่าชาร์จเป็นยังไง อันนี้แกะฝาหลังครับวิธีการแกะฝาหลัง อันนี้แตกยับเยินมาเลย แต่ก็ต้องแกะให้เนียนหน่อย นะใช้ลมร้อนเป่าออกหลายๆท่านก็เข้าใจดี แต่เป็นไปได้ก็ซื้อเปลี่ยนใหม่ดีที่สุดนะครับหลังจากเป่ากะว่าร้อนได้ที่นะครับเราก็ ใช้ตัวช่วยคือการใช้สิ่งบางๆจะเป็น แหนบหรือว่า อะไรก็ได้ครับคัตเตอร์ก็ได้ นี่ยกขึ้นนะครับส่วนมากเครื่องพวกนี้เคยแกะมาแล้ว แล้วก็จะติดกาวไว้ อันนี้ทำให้สวยๆในสำหรับลูกค้านะครับสวยได้สุดๆแล้วก็คือค่อยๆยกขึ้น ถ้าจะเปลี่ยนใหม่ก็ดึงออกทิ้งเลย การโดนน้ำนะครับ บางท่านเห็นเสียบชาร์จไม่เข้าแล้วไปเสียบคาไว้ไม่จะทำให้ ตัวสายชาร์จและก็หัวชาร์จของเราพังไปด้วยนะ จุดง่ายๆเลยว่าไฟมันย้อนกลับเวลามันช็อต ตัวนี้เครื่องยังติดอยู่นะครับ แต่มันชาร์จไม่เข้าเพราะโดนน้ำส่วนมากจะโดนข้างล่าง ฝั่งตรงตัวชาร์จ อันนี้ยกขึ้นเห็นไหมเละหมดแล้ว อันตรายนะครับเศษกระจกแค่นั้นแหละไม่มีอะไร หรอก แต่ก็ต้องทำให้มันได้ติดลงไปที่สวยเหมือนเดิมนะครับความเนียนต้องมีก่อน เดี๋ยวจะเจอคอมเมนต์หลายๆท่านว่าเอ้ยทำไมไม่เอาทิ้งเลยอันนี้ของลูกค้านะครับ ประหยัดตังค์ อันนี้หลุดไปแล้วนะครับ เหลือนิดนึงครับเหลือตรงกล้องตรงนี้จะเป็นกาวรอบๆกล้องเพราะจะมีตัวกันน้ำ ถ้าเครื่องที่ยังไม่เคยแกะถ้าเคยแกะแล้วก็ส่วนมากจะไม่มีกาวนะ ทำโทรศัพท์มาก็เห็นนี่ยับเยินมากเลย สำหรับด้านหลังโอเคเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราแกะออกแล้ว เราจะต้องขันน็อตออกให้หมดตัวนี้เป็น Realme ห้า ไอ นะครับ พวกนี้ต้องขันน็อตออกให้หมดแล้วถึงจะเปิดหลังได้ไม่ใช่ว่า ขันได้แต่เฉพาะส่วนข้างล่างนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูผมจะขันน็อตตัวข้างล่างก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวครอบลำโพงนะครับที่ขันออก วันนี้เอางาน โดนน้ำให้ดูก่อนนะครับวันต่อไปเดี๋ยวค่อยดูงานปลดล็อก iPhone อันนั้นจะสอนเฉพาะช่างนะครับ น็อตจะเยอะหน่อยนะ ทำงานใจร่มๆ ถ้าใจร้อนก็ไม่ได้นะครับงานพวกนี้ สำหรับหลายๆท่านก็ถือว่างานสบายแล้วนะครับ เมื่อเราแกะน็อตออกเสร็จเรียบร้อยทุกตัวนะครับทั้งข้างล่างและก็ข้างบน อันนี้ผมจะถอยข้างล่างให้ดูนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกันส่วนข้างบนยังเหลือน็อตอีกเยอะ เพื่อจะให้วิดีโอสั้นลงนะครับต้อง ตัดภาพออกไป นะ เมื่อเราเอาน็อตออกเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเรามาแกะกัน เริ่มจากตรงที่มีรูซิมตรงนี้นะครับถาดซิม แงะออกมานิดนึงนะครับแล้วกรีดไปเลย แล้วก็จะหลุดออกได้ อย่างนี้ฮะ เมื่อออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเปิดขึ้นมาระวังนะครับแพรตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นิ้วนะปลดออกก่อน อ่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ถอดแบตเตอรี่นะครับ ผมจะถอดดูด้านหลังไอ้ด้านล่างเลยแล้วก็ถอดตัว แผงชาร์จนี้ออกมาเพื่อจะทำความสะอาดด้วยการใช้ทินเนอร์ล้าง คราบน้ำออกนะครับ นี่เห็นแดงๆนี่ก็คือโดนน้ำนะครับ แล้วก็จะ เอายางตัวนี้ออกยางตัวนี้ก็ส่วนมากจะใส่ไว้กันน้ำนะครับที่จริงก็กันไม่ได้หรอก เนี่ยเห็นไหมครับยางพวกนี้ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะ ใช้ทินเนอร์ล้างนะครับดูผมจะให้สังเกตดูได้ว่าตรงนี้จะมีไมโครโฟนไมโครโฟนนี้เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับจะโดนทินเนอร์ไม่ได้แล้วไมค์จะเสีย ครับจะมีตัวครอบไว้สำหรับของ Realme จะมีเหล็กครอบอีกอันหนึ่ง เวลาเราล้างก็ต้องระวังด้วย เนี่ยมีรูข้างในไมค์ตัวหนึ่งอยู่ในนี้ เสร็จแล้วโอเคเอาทินเนอร์มานะครับเราก็ทำเอาแปรงสีฟันเก่าๆก็ได้มา เช็ดทำความสะอาดให้ทั่วหมดเลยทุกจุดตรงที่โดนน้ำ ระวังอย่างเดียวคืออย่าให้โดนไมค์นะครับเมื่อเช็ดเสร็จแล้ว ให้ใช้ ลมร้อนเป่านะครับเพื่อให้แห้งเร็วเนี่ย ทำงานแล้วก็จะได้ประกอบดูว่าเป็นยังไง โอเคนะครับ อันนี้ถือว่าง่ายๆสำหรับช่างแต่ถ้าใช้ไม่ได้ตัวนี้ โดนเยอะก็ต้องซื้อเปลี่ยนนะครับ แต่ผมดูท่าทางแล้ววันนี้คงไม่เป็นไรมากมาย นะ สังเกตดูเนียนสวยอยู่เหมือนเดิม เอาตัวเครื่องมาแล้วก็ประกอบตัวนี้ลงไป ครับ เสียบดูก่อนนะครับมาเริ่มเสียบดูก่อนเสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วดูว่ามันจะดับเหมือนเมื่อกี้ไม่ไม่ดับนะครับเดี๋ยวผมให้ดูจอ นะไม่ดับก็คือตัวนี้ไม่ได้ช็อตคราวนี้นะครับ เสียบสายไปได้แล้วไม่ดับก็ไม่ช็อต ถ้าเราเสียบเข้าไปแล้วดับก็ยังช็อตอยู่นะครับโอเค สำหรับงานช่างนะครับมีตัววัดอันนี้เช็ดออกให้ดีนะครับเป็นคราบน้ำ แล้วก็เอาตัว แผงตัวชาร์จตัวนี้วางเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้มาเสียบดู เสียบปุ๊บดับนะครับผมถอดออกก่อนนะครับผมมองจออยู่ตอนนี้คือพอเสียบแล้วดับ อาการของมันไม่เกี่ยวกับตัวตูดชาร์จนี้แล้วมาดูที่แบตเตอรี่คราวนี้ ถอดแบตเตอรี่ออกแล้วเสียบดู อ่าเสียบเข้าไปแล้วไม่ดับนะครับ อันนี้ผมจะยกแบตเตอรี่ออกมาก่อน รู้สึกว่าแบตเตอรี่จะโดนน้ำด้วยนะครับ หนึ่งมีส่วนแบตเสียได้แต่วันนี้เรายังไม่รู้นะครับแกะออกมาก่อน สังเกตดูมีคราบน้ำมีอะไรไม่ไม่มีนะครับ อ่ะมาลองใส่แบตเข้าไปดูว่าเป็นยังไงเมื่อกี้ถอดแบตแล้วเสียบไม่ดับใส่แบตเข้าไป อ้าวไม่ดับนะครับ ไม่ร้อน โอเคเดี๋ยวดูสิ ชาร์จเข้านะครับ งานนี้จบแบบง่ายๆนะ ชาร์จเข้าเฉยเลยใช้ได้เลยนะครับมาดูตรงนี้ก็ขึ้นนะครับ ในกำลังแอมป์ชาร์จก็ขึ้นที่ หนึ่งจุดสาม นะครับโอเคใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องดูเมื่อชาร์จเข้าแล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับ เช็ดตรงนี้ก่อนมีคราบน้ำนะครับเช็ดให้สะอาด เดี๋ยวปุ่มข้างช็อตอีกยุ่งอีกนะตรงนี้เปิดเครื่องนะเอาแหนบมาช่วยนะครับ เอาแหนบจิ้มเพราะว่าแผงปุ่มจะเป็นตัวเสียบแล้วไปอยู่กันด้านข้างเป็นเซ็นเซอร์ นะครับใช้แหนบแตะเข้าไป ถ้าเปิดเครื่องได้คือจบครับส่งงานลูกค้าได้ตามปกติ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับขอบคุณมากสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากกันแค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ